เนาะโอเค มาแล้วเจ้าจ๋อ หาดอย่างเนาะหาดนางรองเนาะหาดนางรองก็มีนะ โอ้ยทำไมไม่ขอบคุณล่ะครับ ขอบคุณป้าแป๋วหน่อยดิลูก โอ้ย ขอถ่ายหน่อยดิ งั้น โอ้ยขอถ่ายหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นของหาดนางรอหาดนางอะไรนางรองว่ะ หาดนางรองนะหาดนางรองก็มีนะไม่ใช่มีแต่หาดทรายแก้วอย่างเดียวนะทุกคน <laughs> โอ้ยเนาะ
ถ่ายไข่เหรอ
เออ เฮ้ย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 
รำคาญแมงวัน
มีอยู่กี่ตัวล่ะป้าแป๋ว
สามตัวนี้จะเชื่องหน่อย
เหรอ อ๋อแต่มันไม่ทำลายนักท่องเที่ยวเนาะ
แต่พยายามให้กิน
เหรอ
เดินเฉยๆ
ไม่แย่งใช่ไหม แต่ที่หาดทรายแก้วแย่งนะ รถจอดปุ๊บนี่เห็นใครหิ้วไม่ได้เลย
จะมาลง นี่เสร็จแล้วขึ้นนอนเลย
อ๋ออันนี้ที่เขาใช่ไหม อ๋ออันนี้คือที่ของเขาเนาะเจ๊แป๋วบอก เขาจะกินที่ของเขากินแล้วเขาก็จะขึ้นนอนข้างบนใช่ไหม อ๋อ เขานอนตรงไหนไม่รู้นี่ว้ายกระปุกใหญ่เหลือเกิน เงี้ยวเงี้ยว โอ้ยแมงวันเหรอ แมงวันเหรอ
นี่ก็นั่ง
เหรอ เออ นั่งบนโต๊ะด้วยไง อันนี้ก็คือหาดนางรองเนาะก็จะมีเจ้าจ๋อนะก็เหมือนกับหาดทรายแก้วนะแต่ว่า นิสัยจะต่างกันเนาะหาดทรายแก้วนั้นจะเห็น นักท่องเที่ยวถือถุงไม่ได้นะนั่นจะแย่งทันทีอันนั้นคือลิงป่าเนาะอันนี้ก็อยู่จนเชื่องนะเนาะอยู่จนเชื่องแล้วเนาะป้าแป๋วก็บอกเขาเชื่องแล้วเขาอยู่ของเขานะหมดยังอ่ะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับก็เอาอีกดินี่ มาแกะอีกเร็ว หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหมอันนี้คือ หาดนางรองเนาะก็คนก็เยอะนะ คนก็เยอะอยู่เนาะ อันนี้หาดนางรอง คนเยอะก็มีร้านตุ๊กตาระบายสีเนาะก็นี้ก็มาอยู่กับเพื่อนๆนะที่มาทำความสะอาดหาดเนาะก็ นี่เขาจะมาแล้วเร็วเจ็บกินดิลูกไหนอะอยู่ไหนล่ะ ไหนเอ้ยหมดเลย หมดเลย หมดเลยว้าย ตกดินหมดแล้ว นี่มะม่วงนะมะม่วง เขาก็จะไปนั่งกินของเขา โอ้ยเนี่ยเขากินด้วยเขากินด้วยเร็วเร็วเร็วเขากินด้วยกินมะม่วงบ่ กินมะม่วงนะ ก็จะกินมะม่วง แต่อันนี้คือนิสัยแตกต่างจากหาดทรายแก้วเนาะถ้าหาดทรายแก้วก็ไปแล้วครับขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วครับเนาะ เขาก็จะไปนั่งที่ของเขากินอยู่ข้างบนนะ นู่นไปแล้วนะ ไปนั่งอยู่ข้างบนนู่นเนาะทุกคนเนาะเห็นยัง เห็นยังครับเนาะ เขาก็จะไปนั่งกินของเขาอยู่ข้างบนนะ อันนี้คือของหาดนางรองนะคะหาดนางรองสัตหีบเนาะก็ อันนี้ก็ไม่เชื่องนะกลัว ตัวนี้คือกลัวนะป้าแป๋วกำลังจะเอาอาหารให้อยู่เนาะ ก็จะมีเฉพาะคนที่ให้ได้นะ คนอื่นให้ไม่ได้เนาะ อันนี้ไม่เชื่องเท่าไหร่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วขึ้นแล้วโอ้ยเขาก็จะขึ้นไปของเขาอยู่ข้างบนนะ ไอ้ต้าเอ๋อันนี้คือไม่เชื่องเนาะ เหรออ๋อนี่ที่นั่งกินของเขา ว้ายปอกแล้วก็โยนมานี่แหละเนาะมาหาม มันแก่แล้วดิป้าแต๋ว เหรอมันอายุมันแก่มันอายุเยอะแล้วดิ เนาะ แมงวันมันเยอะอยู่ข้างบนคงไม่มีมั้ง อันนี้ก็เป็นของหาดนางรองเนาะ ไม่ว่าอะไรก็ช่างมันธรรมชาติก็ย่อมเข้ามาอยู่ด้วยกันเนาะทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะ ก็ธรรมชาติทำให้เข้ามาหากันตลอดเนาะยังไงเพราะว่าหาดนางรำก็ คิดว่าเต็มแล้วนะก็มีสินค้าขาย ก็สินค้าขายเยอะแยะนะ อันนี้ก็คือรถนักท่องเที่ยวนะที่เข้ามาในหาด ลักษณะของหาดก็จะมีต้นสนนะเย็น เย็นมาก จะมีต้นสน เย็น เย็น คนก็เยอะนะคนเริ่มเยอะแล้วนะเมื่อเช้าก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ คนก็เริ่มทยอยกันมา คนทยอยมาแล้วก็ทยอยกลับนะ อันนี้ก็จะเป็นหาดนางรองนะคะ ยังไงก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ยายวันด้วยนะคะเนาะเอาจอยอยู่ไหนเลยจอยอยู่ไหนครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะให้ยายวันด้วยนะคะ เนาะ